แม่นอกไส้เกือบแล้วนะครับ เออวันนี้หงุดหงิดมากเขาว่างั้นหงุดหงิดมากเพราะอะไร แอดก็สังเกตเอ๊ะทำไมมันนี้มันไม่ขึ้นเออสังเกตแต่แต่ก็เฉยๆนะ เราคิดว่าเออจากกันด้วยดีเถอะคิดว่าอย่างนั้นนะ เออไม่เจอกันยิ่งดีใหญ่จากกันด้วยดีคิดว่าอย่างนั้น เออที่ไหนได้มันโผล่มาช่วงเย็นนะครับ <laughs> เออนะ แล้วก็ไปพูดถึง อ่าสองคนนั้นนะครับที่เขาห้ำหั่นด่ากันเละเทะเลยนะครับอ่าผู้รู้กฎหมายกับ ร้อยหนึ่งนะครับใส่กันเละเทะเลยนะ เออเขาบอกโอ้ยเบาๆหน่อยได้นะเออเออเบาได้เบานะนะ รู้สึกว่าเขาจะเข้าข้างทั้งสองฝ่ายนะครับ เออให้เบาได้เบา อ่ามันเรื่องของเขาอ่ะนะเออเราจะไปห้ามเขาได้ไหมไม่ห้ามหรอกก็ให้เขาเล่นกันไปเต็มที่เลย เออ นะ สวัสดีคุณ แอดแอลนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคุณทองดีด้วยนะครับผม คุณชัยนรงค์ด้วยนะครับคุณทองดี อ่าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามา <coughs> ก็ปล่อยเขาเลยนะครับถ้าเขามีประเด็นมีปัญหาด่ากันก็ว่ากันไปแหละนะครับ ใส่กันให้ให้เต็มที่ไปเลย นะ เออไม่ว่ากันอยู่แล้วด่ามาด่ากลับก็ว่ากันไปใช่ไหม มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเรื่องแบบนี้เออ แต่แต่ก็ ว่ากันไปแหละนะครับ ใครจะด่าได้หนักกว่าแค่นั้นเอง <laughs> เออแอดว่าเขาด่าไม่ค่อยหนักหรอกนะ เออผู้ชายต่อผู้ชายเนี่ยก็คือไม่ไม่ค่อยเน้นหนัก แต่ถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนี่โอ้โหแอดไม่อยากจะถามเลยนะครับแต่บางคนเขาก็ด่าหนักนะ ด่าแบบสุดขั้วเลยสุดโต่งเลย จนไม่อยากจะจะเข้าไป ฟังได้อะประมาณนั้นนะครับ เออ ขอให้ด่ากันนะคุณสุจิตรานะครับสวัสดีครับผมคุณสมพิษด้วยนะครับผม นี่นะ เอฟ ซี นะครับ ก็ว่ากันไปเนาะเออด่ากันก็ว่ากันไป เออด่ากันไม่พอเดี๋ยวก็ฟ้องฟ้องร้องกันนะครับเออก็ว่ากันไปอีกเออฟ้องก็ฟ้องกันไป ด่ากันเนี่ยมันไม่เข้าข่ายมันไม่เข้าข่ายว่า อ่าเหยียดหยามดูถูกเหยียดหยามอย่างเงี้ยหมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หมิ่นประมาทมันด่ากันเฉยๆไง เออด่ามันไม่เข้าข่ายไงก็ด่ากันไป คนกำลังเมายาบ้านะ <coughs> อืม เข้าไปยุ่งนะ เมาเหล้าด้วยคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง <coughs> ใช่ครับผมคุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว เอฟ ซี เราไม่ต้องไปยุ่งเลยก็ให้เขา วิวาทะกันไป อืม เสมอด่ากันเนี่ยในโซเชียลเนี่ย ไม่ห้ามอยู่แล้วนะครับแล้วมันจะไปห้ามได้ยังไงใช่ไหม เออต่างคนต่างใส่กันก็ใส่คือขึ้นพร้อมกันเลยอ่ะ ขึ้นไลฟ์สดพร้อมกันแล้วก็ด่ากันเลย <laughs> ถามว่าจะไปฟังกันได้ยังไงใช่ไหมเออมันฟังกันไม่ได้มันต้องขึ้นคนละครั้ง เออแลกหมัดกันคนละครั้งไงต้องอย่างนั้น คดีความก็ก็ว่ากันไปนะครับคดีความก็ว่ากันไป ส่วนด่าก็ด่าไปส่วนมาก ทางผู้รู้กฎหมายเขาจะเริ่มขึ้นมาก่อนนี่แหละคือประเด็นนะ เออเขาอยู่เฉยไม่ได้เขาเขาส่วนมากเขาจะเริ่มขึ้นมาก่อนพอเริ่มขึ้นมาก่อนนี่ก็ ไฟลามทุ่งเลยคราวนี้ ด่ากันเละเลย เออ ก็จัดกันเต็มที่เลยนะครับ ก็ว่ากันไปมันเรื่องของเขานะครับ ใครว่ากันไปก็ถ้าเกิด มันไม่อยู่ในบริบทนะครับเรื่องหลักเราก็ไม่ค่อยได้สนใจหรอกด่าก็ด่าไป มันเป็นเรื่องปกติ ดูถูกมานะครับด่าเมียด่าต้นตระกูลนั่นแหละ ก็สวนกันไปนะครับเออใครที่หมัดหนักกว่ากันก็ว่ากันนะนะเรื่องด่าเนี่ย เออด่าไม่ซ้ำด่าไม่ซ้ำคำเลยอ่ะ อ่าป้าแดงนะครับสวัสดีครับผม ด่าแบบด่าไม่ซ้ำคำอ่ะแหมวันนี้รู้สึกว่า อากาศจะหนาวเย็นนะ เพราะว่าฝนตอนนี้ฝนตกก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กตกตลอดเลยช่วงนี้นะครับเออ ตก นะเขาเรียกว่าฝนไม่ขาดเม็ดแล้วช่วงนี้ พี่น้องด่ากัน เอฟ ซี ค่อย นั่งดูชอบ ชอบใจโอนตังให้ล่ะ <laughs> อันนี้มันไม่ใช่พี่น้องไง อ่าอันนี้ไม่ใช่พี่น้องนะครับ นะอันนี้อาจฝ่ายตรงข้ามบางคนก็ชอบฟังด่ากันนะครับ เอฟ ซี ก็ชอบไปด่าฟังด่า แต่บางทีก็ฟังไม่ได้ เออฟังไม่ได้แล้วก็เฉยๆไม่ค่อยไปดูเราไปฟังฟัง อ่าฟังป๊อแป๊บป๊อแป๊บก็เลิก เออ ก็คือเอา งัดเอาเมียมาด่ากันอะนะต่างคนต่างด่าเมียกันอะอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> เออ ก็ว่ากันไปนะครับ เอาบุคคลที่สองที่สามนะครับมาใส่กัน เออ โอ้ แอดคงไม่เล่นด้วยหรอกแบบนี้นะครับบอกตรง เออ ก็นั่นแหละก็ว่ากันไป แต่ถ้าเรื่องราวนะครับที่ผ่านมาเนาะเออ แต่เรื่องที่นาก็ยังนะตอนนี้เขาก็เริ่ม อ่าทยอยกันกลับมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทยอยกันกลับมาแล้ว อ่าเรื่อง คนในนานะครับ ที่ไปก็ ทยอยกันกลับมาก็หลังจาก เสร็จธุระหรือเยี่ยมญาตินะครับ เอ่อก็กลับกันมา ก็ว่ากันไปนะครับ เอ่อใครอยู่ก็ นะ ไม่รู้ว่านะครับ เอฟ ซี ปีนี้ นะครับ ปีนี้หรือปีหน้าเนี่ย จะเหลืออีกสักกี่คน แอดก็ไม่แน่ใจนะครับเอ่อถามว่ามันมันจะต้องมีออกไปไหม ก็อาจจะมีอ่ะ นะ แอดว่านะแอดคาดเดานะก็อาจจะมี เพราะว่าแต่ละคนนี่ เขาก็ไม่ใช่วัยรุ่นนะครับเขาไม่ใช่เด็ก เออเขาก็ต้องมี ไปนู่นไปนี่นะครับ คุณสิรินะครับสวัสดีครับผมนะครับ เขาก็ต้องไปนู่นไปนี่เขาก็ต้องมีธุระปะปังนะครับเขาก็ต้องไปแล้วก็เรื่องการเจ็บป่วยไข้นะครับ เอฟ ซี มันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องเจ็บป่วยไข้เนี่ย ทุกคนก็อาจจะมีอยากจะเป็นได้นะครับ ก็อายุเยอะๆกันแล้วอ่ะ เออก็ต้องจากกันไป ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายนะครับก็ว่ากันไป เออแต่ว่าแอดว่ามันอาจจะต้องมีคนที่ออกมาอีกก็เป็นไปได้ ย้ายมา ออกมาแบบว่า ไม่ไหวแล้วสภาพร่างกายไม่ได้เขาก็ ไม่รู้จะไปอยู่ให้เป็นภาระทำไมถูกไหมล่ะ เออ ถ้าบางคนนอนป่วย ติดเตียงอยู่เนี่ยใครจะมาดูแลที่นั่นน่ะถามหน่อยไม่มีไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครเลย เออจะมาดูแล ได้ยังไงใช่ไหมก็ต้องกลับไปบ้านไปให้ญาติพี่น้องดูแลก็จะเป็นอย่างนั้น นะครองได้มากที่สุดถือว่าเป็นต่อใช่ไหม อันนั้นมันก็แล้วแต่คอนเทนต์นะคุณประสิทธิ์แอดว่าอะไรเลยแล้วแต่คอนเทนต์ เอฟ ซี มีสิทธิ์ไปดูได้หมดแหละ เอฟ ซี ก็วิ่งลอกเลยอันไหนอันไหนมันดีเขาก็ไปดูอันไหนไม่ดีเขาก็ไม่ดู เอออันไหนมีคุณประโยชน์เขาก็ไป เอออันไหนมีคุณประโยชน์เขาก็ไปก็คือ เอฟ ซี ในโซนเดียวกันนะ ไม่ใช่ เอฟ ซี เข้าไปอยู่ในช่องนั้นออกไม่ได้เลยพวกพวกขังไว้เลยอย่างเงี้ยพวกล็อกไว้เลยขังไว้เลยอันนั้นก็ว่าไปอย่าง เอฟ ซี มีสิทธิ์ไปได้ทุกทิศทุกทางน่ะ เอฟ ซี ใหม่ก็เข้ามาก็มี เออไม่เกี่ยวในเรื่องพวกนี้เลยก็มีเออใหม่ๆเข้ามาเลยก็มี เขาพอใจอ่าพอใจเราอย่างเงี้ยพอใจชอบใจ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ มาดูนะครับมาอยู่ดูอ่าประมาณนั้น เอฟ ซี เก่าๆบางทีเขาก็ไปเลยก็มีไม่กลับมาเลยก็มีนะ เออไม่ใช่ว่า เอฟ ซี เก่ายังอยู่สม่ำเสมอไม่ใช่นะ มีแต่ เอฟ ซี ใหม่ๆที่เข้ามา เอฟ ซี เก่าก็ไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว เอาง่ายๆเหมือนช่างใหญ่สมัยก่อนอ่ะ ช่องเก่าของเขาใช่ไหมคนติดตามประมาณสี่แสนกว่า ตอนนี้เป็นไงสี่แสนกว่ามันหายไปไหนถามหน่อย เออแล้วคนนั้นหายไปไหนพวกนั้นอ่ะ แกตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ประมาณหกเจ็ดหมื่นหรือเปล่านะครับแอดยังไม่ได้ไปดูของแกเลยว่าหกเจ็ดหมื่นหรือเปล่า ใช่ไหม อ่าแล้ว สองสามแสนไปไหนอ่ะสามแสนกว่าคนหายไปไหน อ่า คือที่เหลือจริงๆจะจะปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้เยอะแล้วเออแสนกว่าเนี่ยป้าแกก็แสนกว่าใช่ไหมมันก็อยู่ในเล้งตรงนี้ทั้งนั้นเลย แล้วใครที่ทำไว้สมัยก่อนที่ได้สองสามแสนเขาก็ยังอยู่นะ แต่ว่าดูจริงๆมันไม่ถึงไง อ่าดูสักครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเก่งมาก เออปัจจุบันนี้ไม่มีแบบนั้น คุณคนติดตามเยอะแต่ก็ไม่มีคนดูเยอะไง <laughs> เออมีคนติดตามก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนดูเยอะนะเขาติดตามสมัยไหนแล้วเขาก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ บางคนก็เจ็บป่วยล้มหายตายจากไปก็มีเยอะแยะนะครับ เพราะเขาไม่ได้บอกเราไว้ไงเขาติดตามแล้วเขาก็ออกไม่ได้เขาก็ไปเลย บางทีเขาก็ไม่กลับมาเขาเบื่อเขาก็ไป อ่ะเบื่อแบบนี้เขาก็ไปทางอื่นนะครับมันดูได้ทุกที่ทุกทางแล้วอย่าลืมว่าทุกคนเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี้ย มีแต่คนนำเสนอเรื่องราว แล้วยูทูบเบอร์ก็เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด มันง่ายๆมันเกิดขึ้นง่ายๆ คนนั้นก็ทำคอนเทนต์คนนี้ก็ทำคอนเทนต์ คนนู้นก็เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วแต่คนจะทำ กินมั่งการกินอย่างเดียวก็มี นำเที่ยวก็มี พาเที่ยวนู่นเที่ยวนี้ก็มี พาไปสำรวจตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ก็มีมีหมด เออเยอะแยะมีหมดนะครับแล้วแต่เราจะทำคอนเทนต์ มันขึ้นอยู่กับเราเราจะเราจะ แบบเราจะไปไหวไหมแค่นั้นเองถ้าเราไปทำคอนเทนต์นอกสถานที่เราก็ต้อง มีค่าใช้จ่ายเลยล่ะ ขยับออกไปมีค่าใช้จ่ายทันทีแล้วเราก็ออก ขับรถไป เออไปหาสถานที่นะก็ไปถ่ายทำให้ เอฟ ซี ดูแต่ก่อนแอดก็ทำแบบนั้น เออไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็ไปหาถ่ายทำมา แอดว่ามันก็พอๆกันนะไม่ได้ไปไหนอยู่เฉยๆก็ดีกว่า <laughs> เออถ้ามีคนดูแอดจะไปเลยนะ แต่อาจจะไปไม่สุดก็ได้ เออไปไม่สุดก็ได้ เราอาจต้องข้ามฝั่งไปไปหา ประเทศลาวอย่างเงี้ย เอฟ ซี ข้ามฝั่งลาวไปถ่ายทำอย่างพวกนั้นเขาไปไปกันอ่ะ อ่าใครอ่ะ พวกกินกินแล้วอ้วนรวยอ่ะนะครับเข้าไปตอนนี้เขาไปอยู่ประเทศลาว เออเข้าไปอยู่ที่นู่นแล้วไปอยู่ประเทศลาวแล้วก็ไปถ่ายทำสักอาทิตย์แล้วก็กลับมากลับมาก็มาลง ลงคลิป เอ่อทำคลิปลงคลิป ไปถ่าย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 แล้วก็กลับมาก็มาลงคลิป เอ่อไป อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ถ่ายมาเต็มที่แล้วก็กลับ กลับมาพักอาทิตย์หนึ่ง อ่า พอหมดอาทิตย์ก็ไปใหม่ ก็จะทำอยู่อย่างเงี้ย เออเขาไม่ได้ไปพักแบบยาวๆนะ ไม่ไปอยู่แบบถาวรเนี่ยไม่ใช่ ไปไปมามา มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหม เอฟ ซี มีค่าใช้จ่าย เออไปถ่ายทำประเทศนู้นประเทศนี้อย่างบางคนก็ไปเวียดนามบ้างนะครับ เอ่อ เขมรพม่ามั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไป เออ คุณยายคอยยุให้ตีกันนะ <laughs> เออ ยานใช่ขานั้นก็ยุให้ตีกันสิ ไม่มีทางอื่น สวัสดีครับ คุณแม่น้อยเดนมาร์กนะครับ คุณธนพธนพรนะครับ ใช่ครับผมตามนั้นเลยนะครับ ใช่ เหมือนเหมือน อะไรนะ อะไรเนี่ย ที่เขาร้องเพลงอ่ะบ่าวอะไรเนี่ยสักอย่างจำชื่อไม่ได้ที่แกอยู่มุกดาหารน่ะคนติดตามแต่ก่อนแกมาทำใหม่ๆใช่ไหม คนติดตามแกเป็นแสนกว่า แต่คนดู สิบยี่สิบคนเพราะอะไรอ่ะ แกร้องเพลงอย่างเดียวบางคนเขาก็ไม่ชอบ เอฟ ซี เขาก็ร้องเพลงไปไง ร้องเพลงแล้วเขาก็ไม่ดูกันนะ เออแต่ก่อนเนี่ยทำไมถึงเขาถึงดูเขาดูสิเพราะว่า อ่า เรื่องคดีหลักอ่ะ เขายังติดตามอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาอยากจะดูตรงนี้ เออเขาอยากจะดูตรงนี้ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่นี่ เออตรงเนี้ย สืบไปถึงไหนแล้วแล้ว แล้วสรุปแล้วมันคืออะไร อ่า มีเพิ่มเติมไหมมีหลักฐานเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากรู้ตรงนี้ไง แต่ก็ไม่มีใครเล่าไง เออไม่มีใครเล่า อ๋อวันนี้ก็คุยเรื่องไอ้นี่แหละที่สี่กอเนี่ย เอฟ ซี แล้วคนที่เล่าอ่ะตอนเนี้ย ดูเหมือนเขาจะไม่เล่าแล้ว <laughs> แอดก็ไม่รู้เหมือนกันเขาทำไมไม่เล่าไม่เล่าต่อให้มันให้มันเป็นตอนๆไปใช่ไหมล่ะเออมันจะแล้วมันก็ขยับไปทีละหน่อยละหน่อยก็ยังเรายังพอเข้าใจพอรู้เรื่อง อันนี้เขาเล่าตั้งแต่ครั้งนั้นสองสามวันแล้วก็เลิกเลย หรือว่ามันจบแค่นั้นหรือยังไง เออมีต่อมีต่อไหม แต่เราก็ไม่ไม่ถูกเปยขึ้นมาว่า คนที่น่าสงสัยคนที่เราคิดว่ามันใช่อ่ะ อ่าชื่อเรียงเสียงไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอักษรย่อเลยอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวไหน เป็นคนพื้นเพที่ไหนเอาคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไง เราอยากรู้ตรงนั้นนะ อ่าอยากจะรู้ว่า คนที่เขากระทำน่ะ เออใช่หรือเปล่าอยู่ที่นี่หรือไปอยู่ที่ เอ่อหมู่บ้านอื่นอ่าเราจะนั่งไล่ถูก เห็นไหมถ้าอยากจะรู้อย่างนั้น